ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง รอบรู้เงินเยียวยาเกษตรกรบัตรคนจนครับมาติดตามข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกันต่อนะครับสำหรับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะครับจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันเลยครับสำหรับเพจของกรมบัญชีกลางนะครับได้อัปเดตเกี่ยวกับการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายอะไรบ้าง เขาบอกว่าเริ่มตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมานะครับแล้วเขาก็มีการชี้แจงเกี่ยวกับการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับซึ่งก็มีรายละเอียดดังนี้ครับ สำหรับในวันที่หนึ่งนะครับซึ่ง แอดมินนะครับขอแจ้งเป็นตารางการโอนเงินในเดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหรือวันที่หนึ่งของทุกเดือนนะครับเริ่มตั้งแต่ตุลาคมหกห้าเป็นต้นมาเนี่ยนะครับก็จะมีวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สองถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับซึ่งเป็นวงเงินที่ได้รับสิทธิ์ปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มหนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนซึ่งระยะเวลาโครงการนั้นนะครับยี่สิบห้าตุลาคมถึงธันวาคมหกห้านะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มนะครับแล้วก็จะมีค่ารถบขสห้าร้อยบาทต่อเดือนรถไฟฟ้าห้าร้อยบาทต่อเดือนรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส นะครับขสมกห้าร้อยบาทต่อเดือนอันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะครับซึ่งวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็จะมีการดำเนินการโอนเงินเข้าบัตรใน สิทธิ์ต่างๆเหล่านี้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับวันต่อมาของเดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นวันที่สิบแปดนะครับสำหรับวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี้นะครับเป็นวงเงินที่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ครับมันก็คือเงินค่าคืนค่าไฟฟ้าฟรีนะครับ แล้วก็เป็นค่าน้ำประปาฟรีนะครับโดยที่เงินคืนค่าไฟฟ้านะครับก็จะต้องได้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับซึ่งก็เป็นไปตามเกณฑ์กติกาที่กำหนดถ้าใช้ไฟเกินก็ต้องจ่ายเองนะครับถ้าเกิดว่าใช้ไม่เกินนะครับ ใช้จริงเท่าไหร่ก็จะได้คืนเท่านั้นสูงสุดไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการลงทะเบียนแล้วก็ต้องดำเนินการตามเงื่อนไข ตามที่ทางรัฐกำหนดนั่นเองนะครับสำหรับเงินคืนค่าไฟฟ้าต่อมาเป็นเงินคืนค่าน้ำประปานะครับเงินคืนค่าน้ำประปาก็ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนใช้น้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนจะได้รับเงินค่าน้ำประปาคืนสูงสุดหนึ่งร้อยบาท ส่วนที่เหลือผู้ถือบัตรก็ต้องชำระเองหมายความว่าถ้าสมมุติว่าใช้น้ำประปานะครับผู้ถือบัตรต้องลงทะเบียนก่อนนะครับตามเงื่อนไขถ้าเกิดว่าใช้น้ำประปาเกินสามร้อยสิบห้าบาทต้องจ่ายเองหมดเลยแต่ถ้าไม่เกินนะครับเขาก็จะดูว่า คุณจ่ายจริงเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายจริงเกินหนึ่งร้อยบาทส่วนที่เหลือที่จ่ายเกินไปจากหนึ่งร้อยบาทคุณก็ต้องจ่ายเองแต่ถ้าสมมุติว่าไม่เกินหนึ่งร้อยบาทเขาก็จะคืนให้ตาม สิทธิ์จริงที่จ่ายเงินค่าน้ำประปาตามค่าน้ำประปาจริงนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของเงินคืนค่าน้ำไฟฟรีนะครับสำหรับในวันที่สิบแปดพฤศจิกายนหกห้าวงเงินเหล่านี้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับ และวันสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คือ วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับเป็นเงินเบี้ยยังชีพของผู้พิการนะครับซึ่งต้องมีบัตรคนจนเท่านั้นถึงจะได้รับนะครับหมายความว่าผู้ที่มีบัตรคนจนที่เป็นกลุ่มของผู้พิการจะได้รับเงินจำนวนนี้นะครับตามเกณฑ์ของรัฐกำหนดนั่นเองนะครับสองร้อยบาทต่อเดือนกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ซึ่งจะได้รับทุกวันที่ยี่สิบสองของทุกเดือนอยู่แล้วนั่นเองครับนี่คือรายละเอียด เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนประจำเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับซึ่งทางกรมบัญชีกลางก็ลงข้อมูลเอาไว้หากมีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมนะครับทางช่องข่าวแอดมินจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปยึดข้อมูลตรงนี้ไปก่อนครับและก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะครับก็ยังสามารถที่จะใช้ได้ปกติสำหรับบัตรเก่าก็ยังใช้ได้ปกติอยู่นะครับจนกว่าจะมีการประกาศใช้บัตรใหม่นะครับถึงก็จะมีดำเนินการเพราะว่าตอนนี้ก็มีการลงทะเบียนเกี่ยวกับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับและขอประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับที่จะมีการประกาศผลในส่วนของการคัดกรองคุณสมบัติว่าจะได้รับบัตรหรือไม่นั้นนะครับก็จะเป็นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคุณผู้ชมน่าจะประมาณเดือนมกราคมกุมภาพันธ์นะครับซึ่งเขาก็จะประกาศผลแล้วก็จะดำเนินการใช้บัตรในช่วงของเวลานั้นๆเลยหรือว่ารอประกาศจากทางกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ตรงแล้วก็เป็นความจริงแล้วก็อัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ฟังเรื่อยๆครับ